เมื่อเวลา สองนาฬิกาสี่สิบนาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีณตึก แปดสิบสี่ ปีโรงพยาบาลศิริราชซึ่งทรงปฏิบัติไม่ได้ขาดหลังจากที่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเสด็จพระราชดำเนินเข้าประทับรักษาพระอาการประชวรเกี่ยวกับพระหทัยที่โรงพยาบาลศิริราชตั้งแต่วันที่สองมิถุนายนเป็นต้นมา ขณะนี้พระอาการโดยทั่วไปยังมีพระอาการไข้ต่ำๆพระอาการทางพระหทัยสามารถควบคุมได้การทำงานของพระวักกะหรือไตยังไม่ปกติลำไส้ทำงานดีขึ้นซึ่งคณะแพทย์ได้ถวายการอภิบาลรักษาอย่างใกล้ชิดตลอดเวลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเฝ้าพระอาการประชวรสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีจนถึงเวลา สี่นาฬิกาสิบห้านาทีจึงได้เสด็จพระราชดำเนินกลับ
และเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบหกนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกณพระตำหนักจิตรลดารโหฐาน พระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้นายบุญเอื้อประเสริฐสุวรรณ ประธานสภาผู้แทนราษฎร เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท เพื่อกราบบังคมทูลพระกรุณาขั้นตอนการตั้งนายกรัฐมนตรี
วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยประจำปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยสามสิบเจ็ด ณ หอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สำหรับในปีนี้สภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาศิลปกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ และพยาบาลศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถรวมทั้งทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาศิลปกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แด่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ด้วย นอกจากนี้สภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยยังมีมติมอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ให้แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนสี่ท่านพร้อมกันนี้มีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอกปริญญาโทมหาบัณฑิตจากสถาบันบัณฑิตบริหารธุรกิจศศินทร์บัณฑิตจากคณะทันตแพทยศาสตร์วิทยาศาสตร์การแพทย์นิติศาสตร์นิเทศศาสตร์พาณิชยศาสตร์และการบัญชีแพทยศาสตร์และเทคนิคการแพทย์เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก คน โอกาสนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้พระราชทานพระราชโอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษามีใจความสำคัญว่า หากจะให้เศรษฐกิจของไทยเจริญรุดหน้าประชาชนมีความกินดีอยู่ดีเพิ่มขึ้นและไทยเป็นเสือทางเศรษฐกิจแท้จริงดังที่ต่างชาติเรียกขานก็ต้องเป็นภาระของชนรุ่นหลังที่จะสืบสานงานสร้างความเจริญและการแก้ปัญหาที่เรายังประสบอยู่ต่อไปดังนั้นวิชาความรู้ถือได้ว่าเป็นเครื่องเชิดชูบุคคลให้งามเด่นและเป็นปัจจัยส่งเสริมความสำเร็จและชื่อเสียงเกียรติคุณได้ฉะนั้นจึงขอให้นำความรู้ไปช่วยส่งเสริมชาติให้งามพร้อมทั้งด้านอารยธรรมวัฒนธรรมและจริยธรรม
เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสที่ทรงครองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกา สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดการประชุมนานาชาติเฉลิมพระเกียรติฉลองสิริราชสมบัติ ห้าสิบ ปี ณ โรงแรมแอมบาสเดอร์ซิตี้จอมเทียนพัทยา จังหวัดชลบุรี โดยกลุ่มสถาบันฝึกอบรมแพทย์เฉพาะทางแห่งประเทศไทย ซึ่งประกอบด้วยราชวิทยาลัย เก้า แห่ง ร่วมกันจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบห้า กรกฎาคมศกนี้ เพื่อร่วมเฉลิมฉลองเนื่องในมหามงคล แห่งการฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และร่วมฉลองเนื่องในโอกาสครบรอบ ยี่สิบ ปี ของการก่อตั้งราชวิทยาลัยศัลยแพทย์แห่งประเทศไทย นอกจากนี้ยังเป็นการระดมความรู้ความก้าวหน้าและวิทยาการทางการแพทย์ แขนงต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศ ได้ร่วมกันเสนอผลงานแนวทางในการรักษาโรคในทางศัลยศาสตร์ทุกสาขา รวมทั้งจัดหัวข้ออภิปราย และบรรยายวิชาการแพทย์ที่ทันสมัย อันจะก่อประโยชน์แก่แพทย์ผู้ที่เข้าร่วมประชุมได้อย่างกว้างขวาง โดยได้เชิญผู้ทรงคุณวุฒิที่มีชื่อเสียงจากทั่วโลกเข้าร่วมอภิปราย นอกจากนี้ยังเปิดโอกาสให้แพทย์จากประเทศเพื่อนบ้าน เช่นกัมพูชา ลาว เวียดนาม สหภาพพม่า มองโกเลีย และภูฏาน จัดส่งผู้แทนร่วมเข้าประชุมครั้งนี้ด้วย โอกาสนี้ประธานราชวิทยาลัยได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเสื้อครุย และเกียรติบัตรสมาชิกกิตติมศักดิ์แด่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารด้วย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมบำเพ็ญพระราชกุศลพระราชทานพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเนื่องในวันคล้ายวันประสูติโดยเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีวันนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จลงณบริเวณด้านหน้าองค์พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเพื่อทรงบาทพระสงฆ์จำนวนเก้ารูปเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติเวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่งโอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดให้ข้าราชบริพารร่วมใส่บาตรพระสงฆ์ดังกล่าวด้วยหลังจากนั้นได้ประทานอาหารแก่นกกาพร้อมกับทรงปล่อยเต่าจำนวนเก้าคู่ลงในคูน้ำภายในบริเวณพระที่นั่งอัมพรสถานด้วย จากนั้นพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จพร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาอย่างท่าวาสุกรีทรงปล่อยโคหนึ่งคู่นกและปลาอย่างละสิบคู่ซึ่งการปล่อยสัตว์ต่างๆเหล่านี้เป็นการบำเพ็ญพระกุศลที่ทรงปฏิบัติเป็นประจำทุกปีเมื่อถึงวันคล้ายวันประสูติ เมื่อเสด็จกลับถึงพระที่นั่งอัมพรสถานได้ประทานพระวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติซึ่งประกอบด้วยข้าราชบริพารและผู้แทนจากหน่วยงานกองกำกับการสนับสนุนทางอากาศตำรวจตระเวนชายแดนค่ายนเรศวรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ตลอดจนคณะสื่อมวลชนจากสถานีโทรทัศน์ทุกช่อง ต่อมาเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จลงพร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาณห้องพิธีพระที่นั่งอัมพรสถานทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์สิบสามรูปโดยมีสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเป็นประธานหลังจากที่ทรงประเคนภัตตาหารถวายแด่สมเด็จพระสังฆราชและทรงพระกรุณาโปรดให้พระราชวงศ์และข้าราชบริพารผู้ใหญ่ประเคนสำรับภัตตาหารแล้วได้เสด็จขึ้นยังชั้นสามพระที่นั่งอัมพรสถานทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธบุษยรัตน์และพระพุทธฤาษีพร้อมกับทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะกราบถวายบังคมพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชพระบาทสมเด็จพระจุลจอมขออภัยค่ะพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหลังจากนั้นทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์